ต่อให้อีกจ้า ต่อให้อีกจ้า ใดๆคือด้วยมันหลายๆมุมเนาะทุกคน ต้องขออนุญาตเจ้าของคลิปทุกคลิปด้วยค่ะ คือดูความน่ารักบุ๋มชอบตอนที่นุกเอามือไปจับมือปายอะทุกคน มันเป็นการจับมือกันแบบที่แบบ เออ มันจับเปลี่ยนไปอะ มันน่ารักอะ มันดูละมุนมาก ดูแบบว่าเนาะ ตอนที่นุกเอามือไปจับมือปายอ่ะ โอ้โห น่ารักจ้ากอดหน่อยกอดหน่อย อะไรเกินไป ทำแบบนี้แม่ตุยนะ สายตารอยยิ้ม โอ้ยตายแล้ว ตายแล้ว มีครบร้องเล่นเต้นกัน โอ้เนาะทุกคนเป็นอะไรที่แบบว่า สุดอะ คอนวันนี้สุดมาก เต็มอิ่ม แต่ก็ยังไม่อิ่ม <laughs> ยังอิ่ม ยังกินไปได้เรื่อยๆ feel นั้นน่ะ ไปดูทุกคนเชื่อไหมบุ๋มเปิดดูทีไรนะ บุ๋มไม่เคยผ่านสคริปต์เลย บุ๋มแวะดูตลอดจ้ะ ดูเขาจูงมือกันลงไป ชอบที่นุกยื่นมือไปให้แล้วปายอะจับอะ ปายก็ยื่นมือมาจับอะ มันน่ารักอะ คือแบบละมุนมาก มันเปลี่ยนไปจริงๆเหมือนที่แกพูดว่ะ ว่าทำไมดูดูแล้วเหมือนเขาสองคนเปลี่ยนไปอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ไม่อยากจะพูด นี่แหละ ตามนั้น
ในแววตาที่พูดไม่รักหรือไม่ เธอก็ยังไม่เข้าใจ ว่าฉันไม่ใช่คนเก่า เรายังคงเหมือนเพื่อนหยอกล้อเหมือนเวลา แต่ฉันแค่คนใจสั่น แต่ฉันแค่คนหวั่นไหว
จะไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบคิดอะไรไปไกล อยู่เรื่อยไป กลายเป็นคนสำคัญ อยู่ใกล้ๆเธอ กลายเป็นคนที่รอเจอไม่เคยจะเจอ ตายังคอยจ้องอยู่ อยากให้ดวงใจกัน แต่แล้วที่ยัง มองผ่าน แต่ฉันก็ยังหวั่นไหวช่วยกัน
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย
แฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันอาจมันคิดอะไรไปไกลกว่าเพื่อน ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันอาจมันคิดอะไรไปไกล มันคิดอะไรไปไกล
เป็นเพื่อน อย่างนั้น ฉลามคนนี้จะมีแต่เต้ามา เรื่องรายวันวานโยนทิ้งไปได้แค่
อย่าทำแบบนี้ได้ไหมใจฉันมันอ่อนแอ เราขอเป็นแค่เพื่อนที่ดีต่อกัน
พอใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บเธอ
เจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาตอกย้
เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ
ำเดินทางมาสู่ปีที่ห้าแล้วครับ สำหรับผลงานเพลงนี้ น่าจะเป็นแรกเริ่มของเราทั้งสองคน ยินดีดีใจที่ร่วมเดินทางกับเพื่อนคนนี้ และร่วมเดินทางกับทุกคนที่มาในวันนี้ และก็ไม่ได้มาในวันนี้ด้วย เพลงนี้แต่งมาเพื่อทุกคนครับ
เรามันคิดไม่ไกล ให้กลับคืนคงไม่ไหว
หยุดแค่นั้นก่อนได้ไหม ไม่อยากเสียใจเหมือนที่ผ่านมา
ช่วยกัน ฉลามคนนี้
ใจมันรักคนนี้ไปแล้วจะให้ทำไง ให้หยุดรักไปหัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำเจ็บมา
พอแล้วขอร้องไม่ต้องมาต่อฉัน เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ ให้เราคู่กันได้ไหม อยากได้ตาย โอ้จงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้เสร็จแล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว มันก็เป็นเวลานานแล้วที่ฉันนั้นตามที่เธอแต่เธอที่ที่ที่เธอเธอเธอที่เธอที่ต้องมาเป็นเพราะความผิดที่ทำให้เราได้เจอกันแต่หัวใจของเธอนั้นไม่สนใจกันบ้างเลย คนอย่างเธอจะเป็นปัญหา จะว่าไปก็ไม่รู้ว่าใครไม่ใช่ แต่เธอนั้นไม่รักกันฉันเลยต้องทำแบบนี้ โอ้จงรักจงรักจงรักจงหลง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 มนต์สะกดเดี๋ยวนี้ แล้วนะจงรักจงรักจงหลงจงหลงจงหลงเธอจงมีเพียงฉันแค่คนเดียว ทางดีจริงๆเธอจึงโดนสิงเปลี่ยนเป็นคนละคน เธอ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 เรารักกันที่เวทมนต์ฉันจึงมารักกันที่เธอ หน้าตาฉันดูไม่ดีเธอจึงเดินหนีและไม่สนใจ ฉันก็เลยดึงความรู้ได้ เธอเป็นคนร้ายใจเพราะคนอย่างเธอต้องเจอน้ำมันพาย
อุ้ย ยังไม่กูหล่อจังวะ เมื่อกี้พี่ช่างแต่งหน้าเขาเอาหางนกพิราบบินผ่านมาเมื่อกี้มาใส่ให้เฮ้ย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  หางผมหรือเปล่า
โอ้ย
เป็นนางงามต้องหางผม พี่ชอบเธอเป็นนางงาม เขาตอบนะ เอาใจ
อันนั่งตรงนู้นก็ไม่รู้ มา
ตกลงแม่เขินหรือปายเขิน
เออเดี๋ยวถ่ายกับแม่ก่อน ชอบอยู่
น่ารักมากเลยอ่ะ กอดแม่หน่อย
ต้นเชิญครับนี่เออาเชิญมา
กูก็ยุขี้แตกเลยเนอะเออวันเนี้ยเนี่ย
เอ เอามา
พี่ต้นก็อยู่ทางทางนี้ คนรักไปทางนี้ใช่ สงกรานต์หัวใจ มันก็เป็นเวลานานแล้วที่ฉันนั้นตามใจเธอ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  ที่ทำให้เราได้เจอกันแต่หัวใจของเธอนั้นไม่สนใจตรงนั้นเลย คนอย่างเธอ
วันบานี้ถ้าเป็นมันขาดของฉัน
ไม่รักกันฉันเลยต้องทำแบบนี้ โอ้จงรัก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  เดียวนี้ แล้วนะจงรัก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 เธอจะมีเพียงฉันแค่คนเดียว อะไร หัวใจฉันคงต้องเจ็บช้ำเจ็บมาพอแล้วขอร้องไม่ต้องมาบอกฉัน เราจะไม่ทำให้เธอเสียใจ เราต้อง กัน อยากได้ให้ตาย เลย
เคียงคู่ควงแขนไปที่ชาย
อยากมีคนที่คู่ควงแขนไปที่จมูกไอ้ใส่หรือใส่เสื้อผูกบอกมันไม่รู้ไม่ขอทางเธอเธอเอาขึ้นไปเธอคิดทำแน่ไม่พอให้เธอมาโคตรโหว่าโอ้ว่าโอ้ละเนาะอยากมีคนที่
ควงแขนไปกินชาไปซื้อ
คิดทำแน่ไม่พ
เข้าเฟรมหน่อย ชิดกัน หน้าแดงนี่เหมือนพีเตอร์ เขินเขิน
ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น
เพื่อนคนหนึ่ง ไปไปไป ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่งมันแอบมันคิดอะไรไปไกล จะไม่รู้อะไรบ้างเลย ในความคุ้นเคยกันอยู่มันแฝงอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ฉันไม่รู้อะไรบ้างเลย ว่าเพื่อนคนหนึ่ง
มองกันแล้ว ตาย เราอะตาย
ว่าแค่อยากคนที่มาพอไปหาเรื่อง
พอโตขึ้นความคิดเรานั้นก็กลายเป็นเฉยๆพอรู้ว่ามันไม่มีจริงไม่มีเลยพลังเสกในโลกใบนี้จนได้เจอเธอ ไม่คิดว่าฉันจะได้เจอจริงๆลืมตาเพื่อทางมาพลังสิ่งใดก็คงไม่มีค่าเท่าพลังวิเศษนี้
ที่รักพลังพิเศษของฉันก็คือเธอนะ ทุกครั้งที่ฉันลืมตา เมื่อเจอหน้าเธอมันก็มีความหมายเมื่อเธอเป็นรักพลังพิเศษทำให้ฉันมีแรงสู้ต่อไป พลังพิเศษของเธอก็คือหัวใจกับความรักที่มีให้กันในวันที่เจอปัญหาท้าโถมเข้ามาจนท้อใจเธอก็ทำให้ฉันยิ้มได้ อุ่นใจทุกทีที่ข้างๆตรงนี้ยังมีเธอ